สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ วันนี้ทีวียี่สิบสี่นะคะ ก็มาถ่ายทอดสดให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะคะ ว่าวันนี้เรามาทำอะไรที่นี่ แต่ว่า
จริงๆ schedule วันนี้ไงวันนี้จริงๆอ่ะคือปิกกี้ตั้งใจที่จะมาถ่ายคุณปอปิฎกสุขสวัสดิ์นะคะ สุภาพบุรุษหมายเลขหนึ่ง
สรุปเป็นไงคะ
ที่เคียงข้างท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรหมายข่าวของเรามันคือสิบโมงครึ่ง
สรุปเป็นไงคะ แต่สรุปว่าท่านไม่มาค่ะ เพราะว่าท่านมีภารกิจที่จะต้องลงใต้กับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
โอ้ยดิฉันแบบว่าอ่ะไม่เป็นไร
นี่ค่ะก็เป็นเราอยู่ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ Challenger หนึ่งถึงสาม ค่ะ
อืมเพื่อนๆเข้ามากันละ
ก็จะเป็นงาน OTOP City ใครนะคะที่ยังไม่ได้มีของฝากของขวัญปีใหม่นะคะ ก็มาที่นี่ได้นะ เพราะว่าของขายเยอะมากไม่ว่าจะเป็น
อ่ะถือว่าปิกกี้พามาเที่ยวแล้วกันอ่ะเออพามาเที่ยวอ่ะนี่อ่ะคุกกี้ทัน
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อของฝากปีใหม่นะคะ ก็จะมีหลากหลายราคา
อืม
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าของซุ้มใครเนาะก็น่าจะเป็นในซุ้มในงานนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าของฝากของขวัญ ไปซื้อไม่รู้จะซื้อที่ไหน ซื้อของแปลกๆก็มาที่นี่ได้นะคะ
คุกกี้ธัญพืชนะคะจากกระเจี๊ยบนั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะ
จะบอกว่าของขายเยอะมาก
เยอะมากมาย
เยอะมากมาย ใครชอบอะไรชอบผ้าไหมชอบของฝากอะไรเนี่ย มาที่นี่ได้
ดูกระเช้า
นะ อันนี้จะเป็นผ้า ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ หรือจะเป็นพวกขนม แล้วก็มีผ้าด้วยวิพี่เป็กกี้นี่น่ารักจังเลยค่ะ เห็นไหมเป็นผ้าสีชมพูมีเป็นชากุหลาบนะคะ ก็เขาก็จะมีจัดเซตอะไรให้เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นชาแก๊กฮวยนะคะ น้ำผึ้ง
นะอันนี้พอเห็นผ้าขาวม้านึกถึงใครเพื่อนๆ
นึกถึงท่านนายกเศรษฐา
ผลิตภัณฑ์ผ้าขาวม้าฝ้ายหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเอง
ราคาไม่แพงนะ ราคาไม่ได้แพงถ้าเทียบกับ
เนื้อดีด้วย
เอ่อ ตัวผ้าโอเคเลยแหละ
เนื้อดีด้วยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นของอันนี้ค่ะซุ้มนี้จะเป็นของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะคะ ในสมเด็จพระบรมราสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ
อืม
หรือพระพันปีของเรานะคะผ้าสวยผ้าสวยมาก
จากการจากการดอกไม้
แล้วก็จะเป็นพวกดอกไม้
ชอบอ่ะ ชอบดอกไม้อ่ะ
อืมแต่จะบอกว่าเขาพวกนี้เขาเคยไปถ่ายมาแล้วนะเขาเคยไปถ่ายที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรมาแล้วนะ
ชอบดอกไม้มากผู้ชายคนไหนซื้อให้ฉันที <chuckles>
เอาดอกอะไรดีคะ ดอกหน้าวัว
ผู้ชาย ผู้ชายคนไหนก็ได้ซื้อดอกไม้ให้ฉันที
ดูสิใช่ชาเห็นไหมของฝาก ของฝากของขวัญปีใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ กล้วยไม้ของไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
อืม
มูลนิธิ
มาแล้วมาอีกซุ้มแล้ว
อาสาเพื่อพึ่งพายามยากนะคะ ของสภากาชาดไทยค่ะ
อ่าดูซุ้มนี้นะคะ
อ่า ก็จะเป็นโซนนี้นะคะ ก็จะมีของฝากของขวัญมากมายนะคะ
อืม
ก็จะเป็นเอ่อพวกกระเป๋า เป็นพวกกระเป๋าพวกของจักสาน
อืม
นี่เห็นไหมกระเป๋าจะบอกว่าเนี่ย คือของฝากของขวัญปีใหม่ไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะ มาที่เนี่ย ที่เดียวครบงานอะไรพี่ งานอะไร
โอท็อปซิตี้
งาน OTOP City สองพันยี่สิบสี่
ใช
เห็น่ไหมคะผ้าเยอะแยะเลย เนี่ยพวกเนี้ยก็จะเป็นแบบของฝากได้
ใช่
อ่าใครอยากได้กระเป๋า
นี่อีกสักครู่รู้สึกรายการของพี่นักเลงโบราณจะขึ้นแล้วนะเพื่อนๆสามารถดูได้ทั้งสองช่องเลยนะ
ใช่ นี่นี่นี่กระเป๋า
แต่เดี๋ยวสักพักวิกกี้ก็จะลงแต่ว่าจะพาเพื่อนๆมาดูให้ทั่วก่อน
น่าจะเป็นกระเป๋าเห็นไหม
สวยอ่ะ High Society มาก
ใครใคร ใครยังไม่มีของฝากปีใหม่ให้กับภรรยามางานโอท็อปได้นะคะ
เดินเข้าช่องนี้เลยเหรอ
เดินเข้าช่วงนี้ก็ได้ช่วงนี้ก็จะเป็นพวกผ้า จะเป็นพวกกลุ่มกลุ่มหัตถกรรมทอผ้า พวกงานผ้าไหม งานผ้าไทย
มีร้อยเอ็ดมันจะเป็นซุ้มของจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งทั้งสองฝั่งเลยนะจะเป็นร้อยเอ็ดดูเสื้อสวยอ่ะ
เห็นไหมก็โอ้ อันนี้จะเป็นโอ้สวยจังเลยอ่ะผ้า
อืมสวยจังเลยอ่ะ
เห็นไหมมันก็จะแบบตัดสไตล์ modern modern
จะเป็นตรงนี้จะเป็นโซนของผ้าทั้งสองข้างทางเลย
ผ้าเกือบทั้งหมดเลย ค่ะ
อ่าผ้าทอผ้าไทยผ้าย้อมผ้าลายครามนี่ก็สมัยใหม่หน่อยเอามา apply
ผ้าเกือบทั้งหมดเลย ไอ้ก็จะเป็น modern หน่อย ก็จะเอาผ้ามาประยุกต์กัน
อ่า นี่ก็มีพี่ๆเขามาซื้อกันเยอะนะ
พอมันเทียบ
ถือว่ามาซื้อกันเยอะ
พี่เป็กกี้นี้พี่เป็กกี้ชอบใส่ไม่ใช่เหรอคะ
ชอบใส่
อันนี้เลยค่ะ
นอนใส่นอนสบายอ่ะ
พี่เป็กกี้ชอบใส่นะคะ
เออใครรู้ความจริงฉันหมด
จะบอกว่าผ้าเขาสวยนะ
ตอนนั่งก็ยังเป็นเลยนี่กางเกงตัวนี้
ตัด ตัดแบบสไตล์ modern นี้น่าจะชอบใส่
อืมใส่สบายใส่สบาย
นี่ นี่บ้านแมว
เออบ้านแมวบ้านแมวดูบ้านแมวกันดิ วันนี้ริชชี่เขาป่วยนะเพื่อนๆริชชี่เป็นโควิดค่ะ
อ่ะ เนี่ยใครเลี้ยงแมวนะ
เพื่อนๆบอกต่อไปนะริชชี่เป็นโควิดค่ะ
<laughs>
วิกกี้ก็เลยต้องมาถ่ายงานนอกแทน
เห็นไหมนี่ อันนี้บ้านแมวค่ะ อุ้ยบ้านแมวสวยอ่ะเจ๊เห็นไหมน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ ใครมีแมวนะคะ แล้วไม่รู้จะซื้ออะไรให้แมวก็แนะนำที่งาน OTOP City ค่ะ
อืม
เนี่ยเสื้อผ้าสวยๆเยอะแยะเลย กระเป๋าก็สวย เห็นไหมพี่เป็กกี้เดี๋ยวนี้กระเป๋าอ่ะ ไม่ได้ทรงโบราณเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ
อืม อืม
มัน modern มันทำแบบ modern หมดแล้วเห็นไหม
โมเดิร์นมากอืม
ได้นะคะป่าสนรายของเพชรบุรีอุปพงษ์โครงการข้าวหลวงค่ะ
น่ะ อ่ะ อันนี้ของจังหวัดเพชรบุรี
ค่ะเพชรบุรีนะคะแบรนด์อารยา
บ้านสอนนารายณ์อ๋อเขาเรียกป่าสอนนารายณ์
ค่ะ อัน go inter เลยนะคะ
อืม
ส่งญี่ปุ่นค่ะแบรนด์เข้าแล้ว
เห็นไหมคะ
หน้าร้านอยู่ที่ไหนบ้างคะ
อเมริกา
คะ
มี
ไปหลายหลายประเทศแล้วค่ะ
ค่ะอยู่ที่ไอ้ King Power การบินไทย
อ่า King Power การบินไทยถ้า
ค่ะ สุวรรณภูมิอะไรอย่างเงี้ยศูนย์ที่บางไทรที่บ่อเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ไปไกล
อันนี้ไปไกล
ถ้า
ไป
อันนี้
มาถูกนี่
ไกลหลายประเทศแล้วด้วย
ถ้าจะมาถูกมาที่นี่
แต่สวยนะ ดูสิดูสิ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
น่ะพี่มาดูได้
อืมดู
ทรงมัน
อันนี้
สีสิดูสีสิ
เป็นทรง modern หมดแล้วนะ
อันนี้ทิ้งโยกสุดทิ้งเนสุดทั่วเนี่ยไปสุดท้ายค่ะในโลก
สีสิ
อะไรดีฟ้าระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยทรงสวยนะ
อันอันอันที่คุณสวยก็หมดไปแล้ว ที่เกียร์ที่ใหม่เป็นเกียร์อะไรก็หมดแล้วค่ะ
อันนี้ก็คือป่าสอนนารายณ์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แบรนด์อารยา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกอืม แบรนด์อารยานะคะ
ค่ะถ้าสน
อันนี้จะ
ตัวจริงเสียงจริงค่ะ
ใจมาในงานนี้
อ๋อ
ค่ะนี่ค่ะค่ะ
พิเศษก็ลด
ของอารยา
อยู่ที่
ลดมีลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
ดีดีสามสี่
อ่า
สาวต้นสามสิบห้า
อันนี้สีไม่ตก
เสาอ่าเสาต้นสามสิบห้านะนี่นี่นี่
และหลังการซื้อขาดก็ไม่ดีมีอันเดียวค่ะ handmade อันเนี้ย
บอกอยู่ใกล้ๆนี่เลย อยู่ใกล้ๆคริสต์มาสนี่เลยข้างหลังเนี่ย
อ่า
สิบปียี่สิบ
เสา
อยู่
ปี
เสา
ใกล้ๆคริสต์มาสอ่ะอ่า
นี่ค่ะอยู่ติดกันตรงนี้
อ่า
คริสต์มาสนี่เลย
เลยนะคะ
สาวต้นสามสิบห้า
เสาต้นสามสิบห้าของป่าสอนนารายณ์นะ
อ่านั่นแหละ
ค่
สนใจมาดู
คะ
ะ
อะไรขาดแล้วซ่อมฟรีมีเดียวซักได้ทุกอย่าง
ได้ ถ้ามาดูในงานลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
อืมลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะเพื่อนๆ
<laughs>
ค่ะสนใจมาได้เลย
ต้องมารีบจัดนะเดี๋ยวแบบจะสวยหมด
ใช่ค่ะ
จะบอกว่า modern มากมีแต่ทรง modern
ไปไกลต่างประเทศแล้วนี่ไงเห็นไหมโอท็อปไทยฝีมือคนไทย
ไปไกลถึงต่างประเทศแล้ว
เนี่ยน้องมีไหม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ
สวยไหมเนี่ย
นี่นี่นี่เอาดูใกล้ๆดูออกแบบ
จ้ะ
เห็นนะ
สวยค่ะ
เห็นไหมคะ
สิบปีก็อยู่อยู่อย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีค่ะ
สวยมาก
ค่ะ แล้วเคยเคยเห็นไหมยี่ห้อนี้ค่ะเนี่ยที่ราคาเนี่ย
สวยใบเออใบนี้สวยอ่ะ
ๆเนี่ยอันเนี้ยสวย อันนี้สวย
handmade
อื
handmade ทรง handmade มาเลย
ม
ค่ะ
ทรงน้องแอร์ค่ะไม่ใช่แอร์ค่ะไม่ใช่เบสค่ะทรง
จ้า
เออทรงน้องแอร์ทรงน้องแอร์
แอร์ค่ะน้องแอร์
อันนี้
สวยมากใช่ไหมคะมีคนชมมาสวยมาก
ใช่พีระมิด ถ้าเป็นเป็นสีก็สี นี่ไม่ดำนี่ดอกไม้
อืม
อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ทนนะ
อันนี้ผลิตมาจากป่านศรนารายณ์
อืม
ใช่ค่ะ
นะคะ OTOP ไทยไป
นี่ไง
ใช่
ไกล
นี่ไง
เหนียว
ถึงระดับโลก
สายป่านที่ยาวนั่นเงินไม่เคยขาดกระเป๋า
อืม
อ๋อ เห็นไหมคะเพื่อนๆ OTOP ไทยนะ
ถ้ามีงานมงคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย
งานรับไหว้ของฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยนะคะ
ใช่ นี่งานแต่งอะไรเนี่ยมันจะดีมากเลยใช่
อุ้ยน่ารัก
อืม น่ารักจังเลยอะ
เนี่ย
น่ารักจังเลยอ่ะ
เออ
ถ้าใครแต่งงานเนี่ยไปอ่ะ
เอาไปของชำร่วย
ใช่ ยี่สิบกว่าบาท
อืม น่า
อืม
แค่
รักอะ
สกินได้กันแล้ว แล้ว
น่ารักมากเลย
อืม
แขกชอบมากฮือฮาเลยค่ะ
ใช่
ถ้าเราจะได้
อืม
ใช่
สีอะไรเดี๋ยวไม่ได้อยากสีสั่งมา
มาถามราคาได้
ค่ะ
แต่ถ้า
นะคะ
ทางนี้เราก็ทำให้เลยใช่ไหมคะ
ได้
อืม เห็นไหมคะ
อุ๊ย ชอบแบบนี้มากเลย
นี่เซลจากสี่ร้อยห้าสิบแล้วราคาเซลล์เหลือสองร้อยพี่
อุ๊ย โทษ
จ้ะนี่สามสิบบาทสี่ใบร้อยค่ะ
ได้
อ่ะ
ถูกมาก อาใครสนใจนะคะ
ถูกมากจ้า
มาซุ้มนี้นะคะ มีสีสันด้วยแล้วก็
ซื้อใหม่
modern มากเลย โอ้ มีคนชอบเยอะมากเลย
ได้ค่ะ
เขาบอกคน Hi
ฮะ
เธอ ช
ใช่
ชาวต่างชาติมา
อันนี้ก็ถูกค่ะ
ไฮ
อันนี้ป่านมันก็ขึ้นแล้วก็โอนนะ
อ่ะปะ เราไปซุ้มอื่นกันดีกว่า
มา
เสื้อเสื้อ
หือ
เสื้อ
เสื่อเหรอ ไป ๆ ๆ ๆ
นี่ต้องไปซื้อให้เจลิชี่ใส่
ดูลายสิ ลายกลุ่มอะ อะไร
รายทำไมจ้าราย
อะไร อะไร เห็นอยู่แวบ ๆ เราถ่ายทอดสดอยู่นะคะ
กลุ่มผู้ไหนเนาะ
ถ่ายทอดสดอยู่นะคะ อย่าเพิ่งพูดอะไรนะคะ ดูเฉย ๆ กลุ่มทีวี
อืม ไม่มีนี่
มีสิ มีไหม?
ไม่มี
ไม่มีเหรอ?
เออนี่เสื้อวิเขาทำเขาทำมือเลยเห็นไหมคะ อันนี้ทำอะไรอะคะ
ทำเป็นกระเป๋า
เอาเป็นกระเป๋า
ตัวอย่างทำเสร็จแล้วอยู่ตรงนั้น
อ๋อ อ๋อ เป็นแบบนี้เหรอ
อ๋อนี่ตอกมือกันเห็น ๆเลย
นี่นี่เห็นเห็นเลย เป็นแบบนี้เลยนะคะ เสื่อกกค่ะ ผลิตภัณฑ์จากเสื่อกก สวยจัง เสื่อกก
อืม
ทองใบเต่างอย
ตอกกันเห็น ๆ อย่างงี้เลยค่ะเพื่อน
มาจากจังหวัดมหาสารคาม
ๆ
น่ารักจัง อันนี้เสือไซส์อะไรคะเนี่ย สามฟุตเหรอ
อันไหนครับ อันนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็นที่นอนครับ
อ๋อที่นอน
ถ้าเสื่อปูนั่งทั่วไปจะเป็นตัวนี้
อ๋อ เป็นตัวนี้ อันนี้มาจากมหาสารคาม
นี่นะคะ เสื่อกกทองใบนะคะ
น่าจะเยอะมากเลยนะจะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอะ อันนี้ก็มาจากจังหวัดเชียงใหม่ เป็นเสื้อจากจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อนๆน่ะมางานเนี้ย OTOP อะได้ทุกสิ่งอย่างได้ของดีของทุกจังหวัดเลยอะค่ะ
จริงๆจะบอกว่ามาที่เดียวครบเลยนะ อยากได้ของฝันของขวัญของฝากอะไรมาที่เดียวครบเลย
อืม ดูซุ้มสิ ซุ้มน่ารักมากเลย
มีเครื่องประดับด้วยค่ะ
เขาจัดได้ดีมากเลยนะ เนื่องจากริชชี่เป็นโควิดนะคะ
สองคนนี้เขาก็ฟาดฟัน
เนื่องจากริชชี่เป็นโควิดค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยไม่ได้สามารถถ่ายทำรายการได้ พิกกี้กับแนนก็เลยออกมาเนี่ย เห็นว่าจริงๆวันนี้สเกจ u ลของข่าวเนี่ย ตอนช่วงเช้าจะมีคุณปอปิฎกนะคะ มาเออนะคะ
สุภาพบุรุษหมายเลขหนึ่งของเรา
จะมาเปิดงาน จะมาดูเดินดูแหละเดินดูโอท็อปอะค่ะ
เออ
เดินดูนู่นเขาถ่ายรูปกันอยู่มานี่แนน
หรือ ทิ้งทิ้งต่างๆนะคะก็สามารถนะคะเดินเข้ามาที่บูธของ
อยู่ที่ไหน อยู่ที่เมืองทองธานีค่ะ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม นะคะ งานมีถึงวันที่ ยี่สิบสอง นี้ค่ะ
เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ
มา enjoy ก็
สาย
เต็มไปหมดเลย
ทำ
เลือกแบบละลานตามากเลย
ที่
นั่นเห็นไหมของฝาก
เชื่อนะคะ
ของฝากเยอะมากเลยนะ มาที่เดียวครบจบที่เดียวเลย
ให้มันดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น
จริงๆอยากได้จานอยากได้อะไรมาก
ดูไม่เชยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะผู้ประกอบการท่านใดที่อยากจะเข้ามาฟังนะคะ
อืมนี่ก็อยากได้อ่ะ
สามารถเดินเข้ามานะคะ
อันนี้ข้าวตังราชบุรีนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่โซนอาหารข้างหลังละ
อ่ะพี่ชิม
ไป เดินวนขอบคุณมากค่
อ่ามีชิม
อ่ะชิมเป็น
ะ
ข้าวตังอ๋อข้าวตังราชบุรี
เพื่อนกัน
อ้าว
นะ
ชิม
อืมอร่อย
อืม กรอบอร่อย
ข้าวตังราชบุรีค่ะ มีธัญพืชด้วย
อร่อยมากค่ะ
ขอบพระคุณจ้ะ
กรอบด้วยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นของนี่แหละค่ะ งาธัญพืช
ผมมีแปดรส
อืม
แปดรสเลยนะจ๊ะ
นี่แปดรส
ดั้งเดิมหมูหยอง
อ๋อดั้งเดิมคือหมูหยอง
โอ้ดั้งเดิมหมูหยอง เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ลองเหรอพี่
ลองสิเธอเร็ว
แป๊บหนึ่งอ๋อ
<chuckles>
จิมจ้า
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ต้มยำมังสวิรัติ
โอ้โห
อะไร <laughs>
เดี๋ยว
ผมผมมีมังสวิรัติห้ารส
คนนี้กินมังเนี่ย
โอ้ยหลายอันแล้วเนี่ยเธอเดี๋ยวก่อน
ทานทานไม่ทันเหน็บนิ้วไว้
อืม
จิมจ้า พี่มาชิมจ้า
กรอบ
รสนมจ้า
รสนมจ่าทานไม่ทันหยิบหนีบนิ้วไว้
เหน็บนิ้วไว้อ่ะพี่ชิม
เดี๋ยว เต็มมือค่ะ แป๊บหนึ่ง
เพื่อน
อันนี้ต้มยำมังสวิ
อันนี้กุ้งกุ้งกุ้ง
เพื่อนเพื่อนงง อันนั้นหยิบ
ข้าวตังหน้ากุ้งแม่ชิม
แม่ชิมค่ะ ชิมค่ะแม่ เป็นยังไงคะ
จะบอกว่าอร่อย
กรอบ
สาลาย
แนนหยิบ
คุณพี่วัยรุ่นที่บ้านชอบ
เต็มมือค่ะ
อืม
แม่ชิม
อันนี้สาหร่าย นี่ค่ะสาหร่าย
อืม
นอกจากถั่วที่เรามีเรามีงาล้วนด้วย
ดูแม่ เดี๋ยวแม่ชิมใหญ่
งาล้วน
เอาแนน
เอาเหลือฉันเหลือ เต็มมือแล้วนะ
<laughs> เต็มพอ
จะบอกว่าไม่แพงนะคะ ถุงละสามสิบบาทสี่ถุงร้อย
อืม โอ้
อยู่ที่
ถูก
Impact เมืองทองธานี บูธที่เท่าไหร่คะ
อ่า
อันนี้บูธที่เท่าไหร่
แซดห้าสองจ้ะ
แซดห้าสองนะคะ
อยู่ได้นานไหมคะทำไมเปิด
ถ้า
ได้เดือนหนึ่ง
อ่าได้เดือนหนึ่ง
เสาสามเบ็ด
สาวสามเอ็ด
อืม
จ้ายังไม่หมดคุณพี่น้ำพริกปลา
ธัญพืช
โอ้ยพี่เต็มมือแล้วว่า
นี่อะไรนะคะ
น้ำพริกปลา
รสเดียวที่ทานมาเนี่ยเจ็ดรสไม่มีรสเผ็ดเลยนะ
อร่อย
รสนี้เผ็ด
เขา เขา เขามีคนชมพ่อค้าใจดีมาก
เอ๊ะ พ่อค้าให้ชิมทุกอย่างเลยค่ะทุกรส
อืม
ผมมีกล้วยด้วย
เอาไปกล้วยอีกเอา
ไม่เอา
อ่ะพี่ชิมบอกเขาด้วยว่าอร่อยแค่ไหน
แนนหยิบ บอกสิ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวในป่ายังมีข้าวตังอยู่แป๊บนึง
นี่จ้าอันนี้ถั่วธัญพืชอันนี้งา
งาน
อืม
หือ
เจ๊ต้องชอบ
ฮะ
เจ๊ต้องชอบ ไม่หวาน
อืม
แล้วก็มันมีงาด้วย มันเป็นธัญพืช
แล้วเราทำได้เปล่าเผื่อไปฝากเขา
เอ่อยกเว้นหมูหยองที่เหลือทานได้หมด
อืม
แล้วก็แยกตู้นะจ๊ะ
ทำไมต้องแยกอ่ะ
เออเวลาผมอบเนี่ยหมูจะถูกแยกตู้ออก
อืมทำไมเราฉันไม่ได้
<chuckles>
ก็คือฮาลาลเลย
พี่อธิบายบอกลิ้นเริ่มงง
ไม่ไม่ไม่ถึงฮาลา
เราจะไปฝากตอนอิสระ
คือคือ ถ้าฮาถ้าฮาลาเราต้องไปขอขอความ
ขอเครื่องอ่าขอเครื่องหมายก่อน
อ๋อต้องไปขอ
ใช่ถึงถึงจะบอกได้ว่าเป็นฮาลาลแต่ของเราอ่ะอ่าเพราะหมูหยอง
คือแยกหมด
หมูหยองเนี่ยมันรสดั้งเดิม
อืม
เราเราถึงพอข้าวตังหมูหยองถือเป็นต้นฉบับข้าวตัง
ค่ะ
ข้าวตังสมัยก่อนคือข้าวที่อยู่ก้นกระทะใบบัว
อ๋อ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 
แต่ปัจจุบันเนี่ยใบบัวไม่มีแล้วทุกอย่างทำขึ้นมาหมด
อืม
มีแต่กระทะใบบัวไม่มี
มี กระทะก็หาย
<laughs> โอเค
เอาเอา
ก็
เอาอย่างปลา
เสาร์ที่สามสิบเอ็ดนะคะบูธที่
นี่ คุณป้าซื้อแล้ว
เอาหมูยอ เอาปลาเผ็ดนะจ๊ะ
จากห้าสองนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ
มา
คุณป้าซื้อแล้ว
งาถั่วต้มยำสาหร่ายกุ้ง
อา
เขาจัดเป็นกระเช้าด้วยนะเจฟเฟ่
อา นี่ ๆ มีเป็นกระเช้าของขวัญด้วย
มาเขาจัดเป็นกระเช้าด้วย
นี่นะคะ
เขาบอกว่าเป็นของขวัญของฝากได้
OTOP ของฝากราชบุรี มาจากบ้านโป่ง อันนี้คือข้าวธัญพืช นี่ค่ะ
ดูได้จ้า
ข้าวสาร ข้าวปลอดสารนะคะ เออ
ช่วยได้
ปัจจุบันนี้เรากินข้าวปลอดสารกันนะ
นี่ไงข้าวกล้องของมะลิไรเบอรี่กล้องของ
อืมนี่ ๆ ๆ ๆ เอาเป็นของขวัญสวัสดีปีใหม่ได้ด้วย ไม่แพงด้วยเธอ สามสิบห้า บาทเอง
เมืองทองธานีค่ะ
มาเลยพี่ เมืองทองธานีค่ะ
เดี๋ยวประมาณบ่ายสามนะคะ ท่านมทสี่ดรอิมเราก็จะมาเปิดงานนะคะ
อืม ตอนนี้พิกกี้อิ่มมากเลยเพื่อนๆทำไงดีอะ
หลับค่ะ
อะ
ง่วงค่ะ
โอ้ พี่ นี่จากเพชรบุรี
ของฝากเพชรบุรีค่ะ
นี่ค่ะ ของฝากจากเพชรบุรีนะคะ อุ๊ย น่ารักอะ
อุ้ยนี่อะไรอ่ะอ๋อนม
เป็นขนม เป็นขนมจิ๋วที่อร่อยนะครับ
นมนม
นมวัว
นมอัดเม็ด
เม็ดน่ารัก
อุ้ยขนมจิ๋วน่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่ ๆ
นั่นเป็นพายทุเรียนพายหมู
อืม อันนี้ขนมจิ๋วนะคะ เป็นของขวัญของฝากได้นะเนี่ย ถึงได้บอกว่ามา Impact ที่เดียวครบจบเลยค่ะ
อะ นาย นายไปชิมซิ
อันนี้ ฮะ
ชิมหน่อย
ชิมอีกแล้วเหรอ นี่ยังไม่หมดเลย อ่ะชิม มีอะไรให้ให้ให้เราชิมมั่งเนี่ย
เกี่ยวลำดวนครับ
อ่ะกลีบลำดวน อุ้ยกลีบลำดวนชอบ
อุ๊ยกลีบลำดวน
อุ้ยหอม
เออ ขอ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย กลีบลำดวน
แต่ว่ามันเป็นจิ๋วนะ มันเป็นจิ๋วนะ หอมด้วยอ่ะชิมก่อน
เออ
อืมพี่เบกกี้
เป็นไง
อร่อย
อืม
หวานน้อย เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพเช่นเรา ได้ อันนั้นคืออะไรอะคะ
บอกสวัสดีครับ
เป็นเยลลี่น้ำผลไม้
ผมชื่อมดดี้ เป็นมดตัวเล็กๆ
มันคืออะไรอะ
ที่เกิดมาในบ้านหลังน้อยๆในชนบทแห่งหนึ่ง
เยลลี่น้ำผลไม้
อ๋อ เยลลี่ นี่คือเยลลี่
น่ารัก ทุกวันจึงออกไปหาขนมหวานกลับมา วันนี้ผมขอแนะนำขนมแสนอร่อยสไตล์มินิ
อุ๊ยอร่อย
ให้เพื่อนๆได้ลองชิม อย่าลืมแบ่งปันความอร่อย
อันเดียวอันเดียวห้าสิบที่เลือกใหม่ก็ได้
มีมากระลองว่า
มีกี่ลำดวนที่พี่ชิมไปสองตัว
นี่
อืม
เห็นไหมคะ
อันนั้นใช่
เยลลี่อร่อย
เป็นกี่ลำดวนเป็นชาเขียวชานมช็อกโกแลต
โห นี่ถ้าเรามาเองคงจะ
ตัวธรรมดาหนึ่ง
น่ะ เห็นไหมเราไปร้านไหนร้านนั้นขายได้หมดเลย
ของ อืม
เพื่อนๆ แต่ว่าเรา เราชิมไม่ไหวแล้วนะ
คือไม่ไหวแล้วอิ่มมากค่ะ
<chuckles> เออ
เพราะว่าเราก็กินข้าวมากันเยอะแล้วด้วย
เราชิมไม่ไหวแล้วอะ แต่เราไปร้านไหนร้านนั้นขายได้หมดเลยอะ
อืม
ไปร้านทางฝั่งนี้หน่อยสิค่ะ ฝั่งนี้รู้สึกจะเป็นกล้วย
เออ
ไปหาไอ้นี่ก่อนได้ไหม
อุ๊ยชิมฟรี นี่นี่นี่ชิมฟรี
เดี๋ยวขอไป
มันคืออะไรน้ำพริก
อะ ถือให้หน่อย แป๊บหนึ่ง
นี่คือน้ำพริกนะคะ น้ำพริก น้ำพริก
สามอย่างร้อยรวม
นี่ค่ะอันนี้จะเป็นน้ำพริกนะคะ ชิมฟรี
อร่อยมากกระปุกใหญ่ๆเลยนะ
อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถึงได้บอกว่ามาที่เนี่ยที่เดียวนะ ครบจบเลยค่ะ มีน้ำพริกด้วย ก็ไม่แพงนะคะ
สามห้ากระปุกใหญ่ๆเลยนะคะ
อ่า เห็นไหม
สามอย่างร้อยรวมได้เลยนะ
น่ะเห็นไหมกระปุกใหญ่อยู่นะกระปุกใหญ่อยู่นะ
อย่างกระปุกใหญ่ค่ะ
เห็นไหม เห็นไหม
สามอันร้อยรวมได้สามห้าทุกอย่างเลยจ้ะ
อ่า เห็นไหมคะ
อยู่เสาสามสิบบูธไวหกสองนะคะ
ไหนเสาสามสิบบูธ วาย หกสองค่ะ ถ้าใครชอบน้ำพริกนะคะ แนะนำบูธนี้ นี่แหละค่ะ บูธนี้ ใช่ วาย หกสิบสอง น้ำพริกนะคะ มีนะน้ำพริกเผากุ้งนะคะ นี่น้ำพริกเผากุ้ง น้ำพริกกุ้งเสียบ น้ำพริกไข่เค็ม นรกกุ้ง
นรกปลาย่าง
ไปดูปลาส้มหน่อยของชัยภูมิไหมอยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ บูธปลาส้มอ่ะ
สามห้าบาทใหม่ๆเลยค่ะ ชิมได้เรามีให้ชิมด้วยนะ
คือจะบอกว่ามันเยอะมากนี่ค่ะ มีผักสดด้วยนะ นี่ก็ขนมค่ะ อืม
มาต่อค่ะ
เราก็ชิมไม่ไหวแล้วนะ เราก็อิ่ม
ขอบอกว่าไม่ไหวแล้วท้อง ตอนนี้ได้ ถ้าร้านไหนได้ชิมอีก ขออ้วกก่อนนะคะ
พี่เป็กกี้ เวลาพี่เป็กกี้มา Impact พี่เป็กกี้กรุณาเอารถเข็นอย่างนี้มาด้วยนะคะ
ไม่ ๆเมื่อกี้
เพราะว่าของมันเยอะ
เมื่อกี้จะบอก จะบอกแนนว่า ฉันจะนั่งรถเข็นเอง แล้วให้แนนเข็น เออ เนี่ยส่วนมากจะ สาม อย่างร้อย สาม อย่างร้อย นี่น้ำตาลมะพร้าว
อันนี้ก็จะเป็นที่สถานที่จัดงานเรามทท่านมทสี่
อา อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ เขาก็เริ่มกั้นแล้ว
จริงเราควรเข้าไปรอในนี้ได้แล้วนะเนี่ย
อือฮึ นั่นน่ะ กล้องเขาก็เริ่มตั้งกันแล้ว
เออก็ก็เริ่มตั้งแล้ว
เมื่อเช้า เมื่อเช้าเราก็มาอยู่ตรงนี้ นี่ ๆ ๆ เมื่อเช้า เมื่อเช้า
อืม
เมื่อเช้าไลฟ์สด TikTok ไป นี่เพื่อน ๆ เครื่องสาน คือตรงเนี้ย OTOP ไทยอะ มันไปไกลทั่วโลก หลายเจ้านะบอกเรานะว่าส่งออกหมดเลยนะ
ใช่ ส่วนใหญ่ส่งออกหมด
เออ ยุคบูม ๆ จริง ๆ ของ OTOP จะเป็นยุคนู้นเลยนะคะ ที่ท่านนายกทักษิณ ชินวัตร ใช่ไหมคะ เพื่อน ๆ ค่ะ จำได้ไหมคะ สุราชุมชนเอย อะไรเอย ใครจะมาเปิดงาน มทสี่ ค่ะ ดร.อิ่มค่ะ ธีรรัตน์ สำเร็จวานิชนั่นเองค่ะ คือตอนเช้าอะ ตอนเช้าอะ แพลน คือหมายข่าวเราก็คือจะเป็น เอ่อ คุณปอปิฎกนั่นเองนะคะ สุขสวัสดิ์ สุภาพบุรุษหมายเลขหนึ่ง คือเราก็ โอ้โฮ มาแต่เช้าเลย แต่นี้ทีนี้มีน้ำท่วมภาคใต้นะคะ เอ่อ ก็คงจะไปกับท่านนายกแพทองธารนั่นเอง ก็เลยผิดคิวไปหน่อย ก็เลยกลายเป็นว่า เดี๋ยวเรามาถ่ายอันนี้ดีกว่า เปิดงานโดย มทสี่ นะคะ ดร.อิ่ม ธีรรัตน์ สำเร็จวานิชนั่นเองค่ะ เอาให้จนแบตให้หมดน่ะค่ะ เอาให้สุดเลย
เราต้องยืน
หือ
จุดแล้วล่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีที่นะ
นี่สวยมากเลย นี่กี่โมงเอง นี่กี่โมง
บ่ายโมงกว่า แต่เขาก็ขัดก็มาตั้งกล้องมาตั้งแล้วนะ
อ่ะเพื่อนๆไปดูรายการพี่นักเลงก่อนละกันเนาะ
ใช่
เออเพื่อนๆดูรายการพี่นักเลงโบราณก่อน เดี๋ยวพี่กี้ขอลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ใหม่อีกรอบหนึ่งตอนที่มีการเปิดงานนะคะ บ๊ายบายค่ะ